วันนี้ก็มาดูกำลังตักใส่เดก้านะครับ ของ พ่อแหวงนะครับ เดก้าร้อยเก้าห้านะ กำลังใส่ดินอยู่นะครับเพิ่งจะมาวันนี้ครับ มัวติดภาระ อยู่นะครับ ขนมันไปขายครับแต่ว่ามันสำปะหลังช่วงนี้ก็ระบายออกนะครับ มีเดก้าร้อยเก้าห้าแล้วก็ซีรีห้านะครับ ก็ล็อกกี้นะครับ ร้อยเก้าห้านะ รถเต็มคันแล้วครับกำลังจะออก เดก้าคันนี้แต่งสวยนะครับ กำลังขับออกไปแล้วครับ นี่ที่ก็จะเป็นคิวของซีรีห้านะ มีรถช่างเอกครับช่างเอกเจริญยนต์ครับ ครับก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับกดติดตามช่องพิกุลทองด้วยนะครับขอบคุณครับ